นา มี ปู กา ดู ปู มู ดู ปู
โอ้เก่งมากต่อเลยลูก
มา มี มี นา มีหา
เนี่ยมอม้าสระอาอยู่นี่ลูกมอม้า
มอ อามา
เอออ่านต่อลูก
มี
ดูดีๆตัวอะไรตัวอะไร
นอหนู
นออะไร
นอหนูกับสระอา
นอ
นอ อา นา
เออต่อเลยครับ
มอ อา อา มอ อา มา
ต่อเลยลูก
ดอ ตอ อา ตา ดอ อู ดู ดอ อู ดู ดอ อู มอ อี มี ดอ
ต่อเต่า
ตอ อา ตา หอ อา หา ตอ อู นา
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก